สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามา จูน ส่งงานนะครับ ตัว line array นะครับ ตัว สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วสองคูณสองครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ มองเห็นหรือเปล่าครับนี่ครับ ตัวเป็น line array นะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง นิ้วนะครับ กลางสองดอกแหลมสองดอกต่อตู้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่วัดนะครับ
ทุกรูปแบบสไตล์กันค่ำคืนนี้ครับลูกทุ่งสตริงหมอลำสามช่าย้อนยุค ชื่นชอบแบบใดขอกันขึ้นมาแนะนำกันขึ้นมาได้ครับกับพวกเราทีมงานปาอิเล็กโทน
ครับ ส่วนตู้เบสนี้เป็นของพระอาจารย์นะครับ ก็เป็นของช่างน็อตนะครับ
บรรยากาศความสุขและความสนุกสนานรอมอบความสุขให้กับทุกท่านในช่วงนี้
สารคามนะครับ ส่วนตู้กลางแหลมก็จะเป็นของ MC AUDIO นะครับ วันนี้เราเดินทางมาจากโคราชนะครับ มากาฬสินธุ์นะครับ ก็เลยจะมารีวิวนะครับ วันนี้ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นเบส ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สิบสอง ใบแล้วก็ สิบสอง นิ้ว กลางแหลม แปด ใบนะครับ เป็นตู้ละสองดอก อันนี้อาจจะแขนต่ำนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตั้งทางร้านต่ำไปนะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวเสียงให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุด power นะครับ ชุด power ก็ใช้นะครับ เป็น ทาร์ปนะครับ เก้าศูนย์สอง นะครับ ขับกลางแหลม ข้างละสามใบนะครับ เป็น เก้าศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้ใช้ข้างละสามใบนะครับ แล้วก็ ไอ หกพัน ข้างละหนึ่งใบนะครับ ส่วน ขับเบสก็ใช้ เก้าศูนย์สอง เหมือนกันนะครับ ข้างละสี่ใบนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะมี mix นะครับ เป็นอนาล็อกนะครับ แล้วก็ cross ของ Bose Audio นะครับ ก็ได้ทำการจูนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังดูนะครับ เสียงนี้อาจจะรีบรีวิวหน่อยนะครับ
ขอเชิญชวนมวลมิตรตั้งจิตมั่น
อาจจะเปิดดังไม่ได้มากนะครับ เพราะว่า
เพียงทีนี้ ได้เวลาที่ท่านรอมาถึงนาที
ทาง ชาวบ้านนะครับอาจจะหนวกหูได้นะครับ
กับวงดนตรีมหาสนุกยุคใหม่ขวัญใจพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาอีกหนึ่งรูปแบบสไตล์การโชว์กันค่ำคืนนี้กับทีมงานปาอิเล็กโทน เครื่องเสียงดีมีมาตรฐานทีมงานช่างแม็กอีกหนึ่งรูปแบบสไตล์การโชว์กันได้ณโอกาสนี้เชิญครับ ทุกรูปแบบสไตล์กันค่ำคืนนี้ครับลูกทุ่งสตริงหมอลำสามชาติย้อนยุค ชื่นชอบแบบใดขอกันขึ้นมาแนะนำกันขึ้นมาได้ครับกับพวกเราทีมงานปาล์มอิเล็กโทน บรรยากาศความสุขและความสนุกสนานรอมอบความสุขให้กับทุกท่านในช่วงนี้
ครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนท่านไหนก็สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ตู้ลำโพง MC AUDIO นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ